เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย นับว่ามีโชคดี ได้มีธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรากฏอยู่ยังไม่เสื่อมสูญอันตรธาน ยังมี วัด ยังมีพระสงฆ์ เพื่อจะ รักษาบำรุงพระพุทธศาสนายังอยู่ ไม่แน่นักในอนาคตข้างหน้า อาจจะคอยเสื่อมสูญไปสลายไปหมดไปหมดไปเพราะคนทั้งหลายมาวุ่นวาย ในเรื่องกิเลสความโลภก็มากความโกรธก็มากความหลงก็มากคนเกิด ปรากฏในโลกเกิดขึ้นมากเท่าไหร่แล้ว จิตที่เกี่ยวเนื่องด้วยชีวิตอันวุ่นวายอันนี้ ต้องการดีต้องการเด่นต้องการแข่งกัน แล้วเบียดเบียนกันอยู่อย่างนี้ไม่มีโอกาสไม่มีเวลาจะมาศึกษาธรรมวินัยให้เข้าใจลึกซึ้งอันถูกต้อง แม้แต่สละเวลามาบวชเรียนเขียนอ่านเพื่อจะได้สืบอายุพระพุทธศาสนาต่อไปอีกให้มีสงฆ์อยู่ต่อไปอีกอาจจะหายากในอนาคต บวชมาแล้วผู้ที่จะตั้งใจปฏิบัติให้ถูกต้องตรงทางเรียกว่าอุชุปฏิปันโนก็หายากอีก มีแต่แก้ตรงนั้นแก้ตรงนี้เพราะขัดข้องเอาความสะดวกสบายตามใจชอบของเราเองแล้วแก้ธรรมแก้วินัยพระองค์ ด้วยความสำคัญผิดด้วยความเข้าใจผิดอันจิตอ่อนแอไม่ เข้มแข็งไม่กล้าแข็งที่จะรักษาธรรมวินัยของพระองค์ได้ ให้มีความเห็นแตกแตกต่างจากพระองค์ คนที่ไม่รู้เข้าใจว่าคงจะเป็นอย่างนี้ ก็สนับสนุนกันไปนับถือกันไปผิดผิด ร่วมกันทำผิด แล้วไม่ได้รับความเย็นใจไม่ได้รับความสะอาดในจิตในใจพระพุทธศาสนากลายเป็นแต่พิธีอ้อนวอนขอร้อง ดวงวิญญาณต่างๆให้มาช่วยทนุบำรุงให้ได้ความสุขความเจริญเมื่อไม่มีกำลังสามารถที่จะต่อสู้กับกิเลสตัวเองชำระให้ได้ความสงบความเย็นใจได้ความฉลาดแล้วเวลาทุกข์เกิดขึ้นภัยเกิดขึ้นก็อ้อนวอนขอให้สิ่งอื่นมาช่วยเหลือ ดวงวิญญาณมาช่วยเหลือตายไปแล้วก็ไม่สามารถไปสวรรค์ด้วยตนเองให้เขาสวดจูงไป เอากระดูกไปไว้ตามที่ต่างๆแล้วก็อ้อนวอนวอนไหว้ให้สวดทรงดวงวิญญาณให้ไปที่โน่นที่นี่ ถ้าคนอื่นสวดทรงได้อย่างนั้นแล้วพระพุทธเจ้าพระองค์ไม่สละราชสมบัติ พระอริยสงฆ์ทั้งหลายไม่สละ ไม่ต้อง มาประพฤติปฏิบัติอยู่ดงอยู่ป่า พิจารณาแก้ไขทางจิตใจ